ในห้างเวียดครับนี่
เอา500 2,500
3,000ดูพี่
มันไม่ได้หรอกพี่
700จะซื้อป่ะ 22ครับ
ฟ้อนให้เบิ่งกันนะ <laughs> นาน
เติม
สะอ่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งงัวงามห้อยใช้ครับพี่น้อง ตัวใดตัวใดใบนี่
นี่ แข็งหน่อยนี่
เป็นใบเกิดเพิ่นหรือใบทับ
ของแท้ครับของแท้เลยมันปี15 เดือนงวดตัวนี้ นี่มันอยากลึกแน่มัน
ไอ้ พอเพิ่นเนาะตัวนี้
ครับพ่อเพิ่นล่ะนี่
SS 568ครับของบุญน้อมฟาร์มเพิ่น พอพันธุ์ที่เป็นพอ
เขาแท่งเข้ามันเลยอยากโหบจังหน่อย
เป็นพ่อแม่นางตัวนี้ครับ
หู้หู้ครับ
สูงสิประมาณ138
35
135
ครับ35 36
ครับ35 36หูเนาะครับเนาะ
หู้หู้จับได้
หูเชื่องครับลูกหลอดครับพี่น้องเอกสารยังครบอยู่ อายุเพิ่นได้หลายปานใด ปีเท่าไหร่
15 เดือน
15 เดือน เอาไปทางใดนะห้อยเอาไปเลยครับ <laughs> เอาหนาๆแดงๆครับ ประกันตำนี้ให้
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด22ครับ
22,000ต่อได้นะครับเนาะ
ต่อได้ครับ
เบิ่งไทยเบิ่งไทยเบิ่งหางกันนะพี่น้องเครื่องดำ
เครื่องกระดำ
หางก็ใช้ได้อยู่ดอกพี่น้อง บ่มีปานครับ
บ่
อ่ะเลาะเบิ่งอยู่ทางนี้ครับสี เม็ดสีดีครับพี่น้อง
แข้งขาดีส่งดีเง่าดี
ครับ22,000ต่อได้เอามีจักตัวครับมื้อนี้
นี่ยังอยู่สี่ มาหกยังอยู่สี่
ตัวนี้ก็แม่นเนาะ เอาแม่นางเครื่องอมครับตัวนี้สูง440อยู่มั้งครับตัวนี้ อ่ะ สีแดง
22
แดงเม็ดข้าวเปลือกครับ
ม่าน2 เดือนนะครับ
ฮะ
ม่าน2 เดือนสมตัว
สมโต
2,000ขายอยู่มัน
ในห่างเวียดครับ
เอา500 2,500
3,000ดูพี่
มันไม่ได้หรอกพี่
700จะซื้อป่ะ เอาเลยไหมขาย700ขาย
เอา
2,000
เออว่าท่าน
ซื้อรถ
เท่าไดล่ะ
22,700ครับ
22,700
ถือปานน้ำ
โอ้ยบ่ถือแล้วให้ดีกว่าคนไทยให้กัน
แม่นอยู่คนไทยมาให้รอดเศร้า
<laughs> นั่น
แขก แขกอ้วนให้รอดเศร้าโอ้ย
แขกกับไทยให้ถือเพราะมันกัน
แขกบ่มีหนวด
ห่างเวียดเพิ่นมาจัดให้เลย ได้จักตัวแล้วครับในห้างมื้อนี้ได้กี่ตัวแล้ว
46
46
ขึ้นรถขึ้นรถได้ครับนี่ขึ้นรถขั้นใด
เออแบบเดียว
ขึ้นรถขั้นใด
แบบเดียวหลุดมันมาหลุด10 ล้อ
ตอนใดสิมา
เออแบบเดียวกับมีเอาตังค์แล้วเอาตังค์กลับเอา
สิได้ง่ายบ่เงินเหมือนตอนใด
เอ้ยตังค์เอาอยู่
ห้อยโลดผู้จ่ายเงินน่ะ
เสียรัก
ห้อยโลดห้อยเอก
ว่าได้เที่ยงเที่ยงแล้ว
อ๋อ
ว้าย
มันแล้ว
22ครับ
ป้อนให้เบิ่งกันนะ <laughs> นาน
เติม
สะอ่อนเด้อพี่น้องเอ้ยนายฮ้อยดีใจเมื่อนี้ <laughs> หัวยุ่ม
ขายลูกพี่เห็นบ่ได้กำไรดอกมันผสมค่าเมื่อย
เอา <laughs>
ขายแม่นั่น ยังแม่นี่แหละแม่นี่ก็เจ้า
อ่ะแม่นี่สาวเท่าไหร่ก็22คือกัน ท้อง2 เดือน
พ่อ2 เดือนก็เจ้าสมตัวนะ
สมโตเนาะครับเพิ่นก็บ่ทันตรวจพี่น้อง
งัวลูกแรกดิ
ไปรุ่นเอาแม่นางถ้ามีก็คือลูกแรกครับ
มันน่าจะติด น่าจะติด
สมโตส่วนมากมันบ่พลาดแต่ว่าก็บ่ทันตรวจเนาะอ่ะ สาว2ต่อได้บ่ตัวนี้
ต่อได้ครับ
ต่อได้อยู่
จังหน่อย
ครับ
ว่าบ่ได้ห้องไว้หลาย
สองตัวครับ สองตัวครับตัวน้อยตัวใหญ่ ตัวหนึงได้แดงครับตัวหนึงได้ใหญ่
แต่ว่าเครื่องอมอยู่นี่เครื่องมันอม
ครับตัวหนึงได้แดงตัวหนึงได้ใหญ่ครับตัวนี้แต่ว่าเปิดซ้ำกัน อาจสิมานเด้อพี่น้องตัวนี้ไปรุ่นเอา
ม่านเพราะว่ามันสมตัวสมได้2 เดือนกว่าแล้ว
ครับเอาเบอร์โทรไปนะครับผม
090
090
3571
3571
962
962
ครับ
ห้อยชัยมงคลบ้านม่วงเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
เอามาจากตัวกับมือนี่
6ครับ
6 ตัว
ขาย3
ขาย3แล้วเหลือ3ทั้งนี้กับแม่นบ่นี่
แม่นครับ
เท่าไรตัวนี้ของถือ
ตัวนี้11,500ครับ
11,500เนาะเป็นแม่นางหรือแยกลูกตัวนี้
มันแยกลูกมันขายไป10,500ลูกมัน
แยกลูกเนาะสูงก็สิประมาณ
125
125บวก เครื่องอมครับแม่แยกลูกถือๆครับ10เท่าไรก่อนล่ะตัวนี้
1,500 11,500
11,500มองเอาต่อได้อยู่
มองเอากับ10,000ครับ ลดหมื่นบ่ได้
มองเอา 10,000ถ้าใกล้ๆก็จังว่ากันเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับพ่อชัยเบอร์โทรเบอร์เก่าครับพี่น้องที่เพิ่นไว้ให้ 20,000เท่าใดก็ล่ะขายให้เบียดบางหัน
2,700
22,700เกือบ 23,000ครับพี่น้อง
ว่าจะเอา23พุ่น
ห้อยไทยมาให้มิแต่รอดเศร้า
แขกสันให้ หลอดเศร้าบ่ลูกพี่โอ้ยบ่มีดอกว่า
<laughs> โอ้สุดยอดครับอ่ะดีใจน้ำลายห้อยครับพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งงวด22,700ครับ เรียบร้อยครับ ในห่างจากเวียดเพิ่นครับพี่น้อง เกือบ40กว่าตัวเกือบ50ละ ส่วนตลาดที่เลิกคิดว่า50บ่ยั่งครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้ วันพุธครับพาพี่น้องมาอยู่สนามกุดเรือคำเด้อพี่น้อง สนามกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับผม พบกันได้ทุกวันพุธมื้อนี้เป็นวันพุธที่19ครับพี่น้องมิถุนายน2567ครับผม เบิ่งแล้วก็ขอกำลังใจครับพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มเด้อพี่น้องได้พาพี่พาน้องมาหาเลาะหาเบิ่งครับ อากาศ ดีครับมื้อนี้ก็ได้ ฝนบ่ตกครับ อยู่ทางเจริญศิลป์นี่ฝนตกเด้อพี่น้องแต่ว่าอยู่ทางวานอนนี่แห้งๆครับ ฝนบ่มาครับนี่ เอาดีครับ สนามเป็นตะเลาะตาย่างครับแบบนี้ เดี๋ยวเห็น อนาคตพ่อพันธุ์ครับ เบิ่งกันนะของไผของพ่อพันธุ์บ่พ่อทองพันธุ์บ่ เท่าไรล่ะพ่ออัน
ราคาตลาด27
27,000
27,000
เป็นราคาห้องต่อได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อได้นิดหน่อยอยู่ในตลาดเนาะ
ครับ
ใกล้ไก่จังว่ากันไหม
ครับ เอาเบิ่งรายละเอียดงัวกันนะพี่น้องสูงเท่าไหร่ สิประมาณ140ประมาณนี้ครับพี่น้อง ผู้น้อยปีกว่า
ประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาบุญอะไรจังถึงสอง
ครับ ประมาณสีเขาใกล้ๆปีใหม่จังสิฮอด2 ปีครับตัวนี้พี่น้อง ไข่ดำ หางยาวดีอยู่พี่น้อง สีดีครับ จุดเอิกมีด่างจักหน่อย หูเนาะพ่อเนาะ
หูอยู่หูเสื่อง
ครับเชื่องพี่น้องเอาหูน้อยครับผู้ใดอยากได้เข้าไปเฮ็ดไว้ถ้าเฮ็ดพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง อยากเรียนเด้อพี่น้องอยากหยอก 27,000ครับตัวนี้ ตัวใหญ่แม่นบ่พ่อตัวนั้น นี่เอาเบิ่งตัวนี้ น่าจะพร้อมใส่งานแล้วพี่น้องตัวนี้ หัวโล้นตัวนี้
2 ปีกว่าแล้วได้ต้น
2 ปีกว่าน่าจะเป็นงานแล้วเนาะพ่อเนาะ
น่าจะเป็นแล้วล่ะ
ครับ
ตลาด
เพชรเขา หรือจังไดพ่อ
จะเป็นว่าจังไดบ่มีเขาเนี่ยมัน
หรืออาจจะ ปงอยู่จังหน่อยบ่ฮะ
แต่เขาเจ้าว่าบ่ได้เฮ็ดเด้ว่าซั่น
บ่ได้เฮ็ดเนาะธรรมชาติเนาะ
เป็นงัวบี้งัวบ่มีเขาบ่มีเงาเขานะ
ครับ ครับ
กล้วยคอแลคอแลอยู่
คอติดด่างจังหน่อยครับตัวนี้สูงสิประมาณ100น่าจะ160ได้อยู่พี่น้อง155บวก160ประมาณนี้แหละพี่น้อง ไข่ดำ พ่อฮู้จักประวัติอันพ่อเพิ่นบ่พ่อตัวนี้
ซื้อมาเขาก็ว่าลูกสมหลอดนั่นละ
เขาก็ว่าลูกหลอดเนาะ
ลูกหลอด
แต่ว่าอายุปานนี้แล้วก็ถ้าบ่รักษาดีเนี่ยก็ ใบหลอดมันบ่ยังดอกพี่น้อง เอาเบิ่งไทยครับพี่น้อง หางดีพี่น้องหางยาวดีอยู่ ประกันตำนี้เนาะพ่อเนาะ
ประกัน
ครับพวก คอสิงคอ ขาทุกขาทื่นครับผมเท่าได้พ่อตัวใหญ่
ร่างกายสมบูรณ์ ห้องไว้45ครับ
45,000เนาะตัวนี้
45,000ห้องไว้
เนาะสม เอาไป
เป็นพอพันโพ
ผสมตัวเดียวกัน ผสมปีเดียวก็ได้ทุนขึ้นหลายเติบเลยพี่น้องนี่ตัวนี้
หูเนี่ยอยู่หูเสื่องๆอยู่
ครับอ่ะหูอยู่ประสันพอทองพันว่า45,000
ลูกใจคำได้
ครับ
นี่แหละความสูงก็ได้
อ่ะเดี๋ยวผมถอยให้พี่น้องเบิ่งกันนะพี่น้องเพิ่นว่าจะ ถอยออกไกลๆให้เบิ่งกันงัวเทียบกับคนเนี่ยว่าซั่นเพิ่นว่า อย่าถ่ายใกล้หลายว่าซั่นอ่ะจัดให้พี่น้องครับ
คนก็ 155งัวก็สิบ่160อยู่บ่
ครับ ท่วมหัวพอทองพันพุ่นละความสูง เนี่ยมายืน <laughs> พอทองพันยางไปทั้งพุ่น <laughs> พอทองพันยางไปทั้งพุ่น ถ่วมหัวลิบครับพี่น้อง เอา45,000เนาะพ่อเนาะตัวนี้
ครับราคาตลาดเขาต่อรองกันได้อยู่ดอก
ครับ ราคาสนามคุยกันได้อยู่พี่น้องเอาเบอร์โทรไว้นะพ่อ
093
093
353
353
2474
2474
ครับผม
พ่อทองพันธ์มานอนนิวาสเนาะครับเนาะ อ่ะขอบคุณครับผมอ่ะจัดมาสองผูครับมือนี่ทั้ง ตัวน้อยตัวใหญ่ครับมาตัวใดกะคุยเอาครับพ่อทองพันธ์ครับผม นี่ตัวน้อยเพิ่นพี่น้อง อ่ะเบิ่งโซนปลากุ้งกันนะพี่น้องมือนี่งัวเขาหลายอยู่ งัวเลี้ยงงัวเนื้อครับโซนนี้ก็ได้ สวัสดีครับห้อยสุบัน ได้ยินว่าได้งัวแม่ม่านมา ใส่ตัวใด ของเขา
ตัวนี้เป็นแม่ ตัวนี้เป็นลูกแรก ตัวนั้นเป็นลูกสอง แม่กะท้องแล้ว
โอ้ชุดสาม
แม่นจ้ะ
ชุดสามอาจจะได้สี่
แม่น
ตัวแม่ทั้งเบิดบ่
แม่นจ้ะ
พี่น้องเอา
ให้ลูกดียังว่าอีนางอันนี้
ตั้งคอกได้เลยตัวนี้พี่น้อง
แม่นจ้ะ
ชุดนี้ เอาเริ่มจากตัวแม่เพิ่น
จ้า
แม่มัน
จ้า
จักเดือนครับ
ห่วย ผสมพ่อพันธุ์
สมโต
จ้าสมโตอันนี้ค่ะ
ได้โดนบันได
ได้3 เดือน4 เดือนแล้ว
3 เดือน
จ้า
3-4 เดือน
อันนั้นผู้นี้อันเขาโทรมาแล้วอยู่ทางบ้านจองแล้ว
แม่มันนี่บ่
แต่ว่าจ้าแต่ว่าเหลือตัวนี้
เอ้าบ่ทันล่ะพี่น้องเอ้ยแม่มัน
จ้า เหลือตัวนี้ ตัวนี้นะลูกเพิ่นลูกแรกเพิ่น
ตัวลูกตัวใหญ่เนาะตัวลูกแรกแม่นางครับพี่น้องตัวนี้แดงเก่งครึ่งสูงสิประมาณ140บวกครับตัวนี้
จ้า แม่นจ้า143
อ่ะ สวยครับงัวเจ้านี่เลี้ยงงัวดีเครื่องดำ
จ้า
เปิดเท่าไหร่ครับแม่นางไง
เปิด27,500
27,500ต่อได้เนาะครับเนาะ
จ้าเอ้าเขาบอกผิดหรือบอกถูก
อ่ะขึ้นไม่ตั้งหลักไม่
เดี๋ยวเด้อ ตัวนี้โอ้เพิ่นเปิดไว้29ค่ะ
อ่ะ29,000 ครับผมอ่ะ29,000กระจังต่อเอาเนาะครับเนาะ
จ้า จ้าจ้า
ประกันตำนี้ให้
ประกันทุกอย่างค่ะว่าเป็นเนี้ย
ครับบ่อนสมนะครับเนาะตัวนี้เนาะ
พร้อมสมเพราะว่าเพิ่นขึ้นแล้ว
ครับพร้อมทับพร้อมสมอ่ะแม่นาง
จ้า
ใหญ่ครับก็เจ้าเป็นหยังล่ะจังขายออกงวดงามบัดนี้
งัวงามเพิ่นซื้อมาแสนกว่าบาทมันเหลือสามตัว
ครับ
บาดนี้ ข้างเคียงเขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้า บาดนี้เพิ่นแพงงัวแรงเพิ่นก็เลยเอาขึ้นมาก็เลยเอามาขายอีกอย่างหนึ่งเพิ่นอายุหลายแล้ว
ครับ โอ้อัน ดูแลลำบากแล้ววันเถาะครับ
จ้าเพราะว่าเขาเจ้าก็ฉีดยาฆ่าหญ้าอ้อมเบิด
ครับมองเลี้ยงมองหยังก็แคบลงอ่า
จ้า แม่นเพิ่นก็เลยให้ปล่อยออกมาให้ผู้เลี้ยงเพิ่นว่า
ครับ ครับ
อันนี้น้องผู้นั้น
อ่ะลูกตัวน้อยเพิ่นตัวนี้พี่น้อง
จ้าจ้าเพิ่นให้ลูกดี
ครับตัวนี้ก็สิ ปีกว่าแล้วครับตัวนี้พี่น้อง
แม่นค่ะปีละลูกเด้
ครับ ตัวนี้สูงสี่138
จ้าเพิ่นน่ะตัวใหญ่ 130
135บวก
137จ้า
37 38นี่เนาะครับ
แม่นจ้า ตัวนี้เพิ่นก็เปิดไว้บ่แพงได้25,000
25,000เนาะครับเนาะเอาเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้เลยครับตัวนี้
จ้า บ่ทันได้ไปไสมาเทื่อแรก
เพิ่งเข้าตลาดเทื่อแรก
จ้า
ครับ
มาเมื่อคืน
โอ้แม่นี่สูงประมาณ145น่าจะได้อยู่พี่น้องตัวทั้งแม่เพิ่นแต่ว่าติดจองแล้วครับแม่มัน
จ้าจ้าจ้า
ครับ อ่ะตัว20,000เท่าใดก่อนตัวนี้
อันนี้25,000
25,000ตัวใหญ่นั่น 29,000ตัวแม่นี่ติดจอง
จ้า จริงๆแล้วถ้าเกิดแพ็คคู่ก็สิลดได้อีกอยู่
เท่าใดครับแพ็คกู
แพ็คคู่
หรือมาคุยกันเบิ่ง
จ้ายังมาคุยกันเด้อค่ะ
มาคุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะ
จ้า
อ่ะเบอร์โทรไว้นะครับผม
093
093
107
107
9524
9524 ห้อยสุบรรณครับผมอ่ะ
จ้า ค่ะ งัวงามได้มื้อนี้
พี่น้องครับผมครับครับจัดงัวงามมาพี่น้อง
เลี้ยงงัวงาม
แดงจึงเครื่องครับ
งัวหนึ่งก็ยากงัวนี่ก็ยาก
ตัวนี้แดงคักครับพี่น้อง
ตัวนี้ซ้ำคักฮู้นิสัยดีพร้อม
ครับ
เป็น FC ใจแน่นฟาร์ม
คนดังประจำช่องสบายใจฟาร์มครับใจแน่นฟาร์มครับผม
อยู่ในซ่องเพิ่น แม่ค่ะสวัสดีค่ะ
FC เกาหลีโทรมาหาบัดนี้
แม่น FC เกาหลีโทรมาซื้องัวนำผู้เด้อ
นั่น <laughs> มันธรรมดาเด้อคนดังเด้อพี่น้องนี่
แม่นเพิ่นว่าอันอุ้ยผมละเบิ่งพี่ประจำเด้ออยู่เกาหลีนั่นเพิ่นว่าแม่ฮอดเกาหลีเนาะว่ะ
ครับ ไปทั่วโลกแล้วครับ
ไปทั่วแล้ว
ครับ
เกาหลีไม่ใช่เกาหลีเลย เหลือตัวเดียวจ้า
อ่ะ เหลือตัวเดียวแม่นางน้อย
ค่ะ
สูงกันสิประมาณ1.10 เมตรครับตัวนี้
ค่ะ
เปิดเท่าไหรครับแดงๆนี่
ไอเปิดไว้15,000จ้า
หมื่นนิดๆอ่ะ
ค่ะต่อรองได้
เอาเหลี่ยมมองๆครับสอใสอ่ะงัวเลี้ยงครับตัวนี้
สีแดงไปลาย
แดงเครื่องดำพี่น้อง ประกันตำนี้เนาะครับเนาะงัวเลี้ยงเขา
ค่ะประกันค่ะประกัน
ต่อได้หลายปะ
อันได้เติบหนึ่งจังน้อย
<laughs> เฝ้าหยอกเพิ่นซื้อดอกพี่น้อง
แมนต่อได้ต่อได้
ครับมาคุยเอาอ่ะหนักนำเพิ่นใกล้ไกล
ค่ะ เข้าเจ้าให้อยู่เข้าเจ้าให้8,500มันบ่ถึงทุนขาย
อยู่สนามเนาะเพิ่นให้กัน 8,500
ค่ะ คนไปเลี้ยงกะสิอันนั้นอยู่มันหู้พร้อมไหมค่ะ
ครับ หู้ตัวละเนาะ
หู้
อีหลีครับแม่นางน้อยบ่
เอามา 7-8 ตัวเหลือตัวเดียวนี่ล่ะ
ครับบ่ผู้โวฮิเวครับบ่กระโดกกระเดียกตัวนี้นิ่งนี่
บ่ค่ะ บ่พะโวพะเวคือเจ้าของปันไดหู้ดีอยู่
<laughs> โอ้ยเหลือตัวเดียวเสียดายเด้8,500เอ้ย
1,500
10,500เบอร์โทรไปนะครับผม
082
082
862
862
6132
6132
สนใจติดต่อได้เบอร์นี่แหละจ้า
ครับใจแน่นฟาร์มนะครับเนาะ
ใจแน่นฟาร์ม
ครับผมขอบคุณเลยครับผม
ขอบคุณ FC ไกลๆใกล้ๆคือกันเด้อจ้าเด้อที่โทรมาอุดหนุน
ครับ ฝากพี่น้องครับ
เอางัวมาขายเด้อพี่น้องผู้ใดมีงัวก็ได้งัวอ้วน
ครับ
ช่วงนี้กำลังติงจังหน่อย
ครับ
งัวจอยให้บ่เป็นราคาเด้
โอ้ ติงติงอยู่แม่นบ่ช่วงนี้ราคา
ติงติงครับติงงัวอ้วนติง
ครับ
แต่ว่างัวจอยหันบ่อยากเป็นเด้อ
ครับ
เขาบ่ด่า
<laughs> เวียดบ่เวียดบ่
เวียดเวียดเวียด
ครับเวียดจัดให้เนาะจัดหนักเลยนัดนี้
ครับ เอากดไลค์ให้เพิ่นหลายๆนะสบายใจฟาร์มเพิ่น
<laughs> ครับผม
เราลงดี
ห้อยสัน
คลิปดี
ห้อยสันนี่เนาะนี่เนาะ
ครับครับอันนั้นห้อยตอบ
ได้ ให้ขายให้เวียดนามไปหลายตัวบ่มื้อนี้
ขายนะครับมื้อนี้5-6 ตัวครับ
5-6 ตัวฟ้อนเลย
ก็เพราะบ่ฟ้อนปานใดยังอยู่ยังบ่ถึงเป้า
ครับ โอ้แสดงว่าเกิดไม่หลาย
ครับยังบ่ฮอดเป้ามื้อนี้ยังอีกห้า
ครับ
คันอีกห้าสิถึงเป้า
แพ้ดอนถอยแพ้ดอนถอย
แพ้ดอนถอย
เออครับ
ดอนถอยได้ขายหลายกว่า ซื้อดีกว่า
เขาอาจจะได้หลายไปแน่ละมั้ง
เขามักบ่อ้วน
ครับ
บ่จ่อยเขาเจ้าบ่มัก
เน้น
นี่
ใสๆจอย
นี่อ้วนๆแบบนี้เขามักมันออกเลย
เขาเจ้าซื้อแล้วแม่นบ่นี่
ซื้อแล้วครับ
ครับ ซาเล่โดยเฉพาะซาเล่มากหลายว่าซั่นว่าได้ยินเขาเจ้าว่า
20,000 20,000
ตัวนี้บ่
ครับ
20,000
ครับ
โอ้ให้ดีตัวนี้
แต่เก่าก็บ่ได้เด้แต่เก่า15 16
โอ้ยก็มันไผกับไผมาให้กันก็สิอยู่นี่ล่ะเนาะ 15 16อู้ให้กันเกินกันเป็น
แม่นครับแม่น
4-5 พันตัวนี้
ขึ้นอยู่เด้
โอ้ย
ตีงัวอ้วนวางสิโลครับ
ครับหัวอ้วน
งัวถึกใหญ่ก็ขายได้ง่าย
ครับ เป็นข่าวดีละตั้งนายห้อยก็ยิ้มได้ละเนาะ
ครับ แม่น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 ให้เขาเจ้าได้เนี่ย
ครับ ครับครับ
มันหันงัวจอยยาเด้อนี่ก็ได้
ครับ
ขายยา
คุณเห็นมันอ้วนซะก่อน
แม่นครับแม่น
จังเอามา
แต่ตัวอ้วนๆมันๆเรามาโลด
ตัวอ้วนๆอ้วนๆแก่ๆ
มันๆบ่มีท้องเอามาเลย
ครับ ครับ
ว่าแต่มันอ้วน
ใหญ่บ่ย่านมันเถาะอ้วนบ่ย่านครับ
ใหญ่บ่ย่าน ครับ เพิ่นนี่ก็อยากขายของแพงเด้อครับนี่เว้าหลายเพิ่นน้อยๆนี่
หมานบ่ครับมื้อนี้หมานให้เวียดบ่
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเอาได้การ
หลายอย่าง
เอาขอบคุณหลายๆครับห้อยสัน
ครับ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 ผม
สถานการณ์ครับเอาดีใจ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับดีใจน้ำนายห้อยเนี่ยแล้วก็น้ำ พี่น้องไทบ้านเนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีครับ
แม่น
ของตลาดกุลคำมื้อนี้เฮา เวียดนามมันจัดหนักให้ครับพี่น้อง <laughs> เอาห้อยไพบุญได้หยังมาบ่ครับ
แม่นางกันครับ
ครับครับอ่ะไปเบิ่งครับแม่นาง โอ้งัวงามตัวนี้พี่น้อง ใส่เมายังโก้เลยนี่ แม่นางครับ หูดำแข้งดำ เครื่องก็น่าจะดำอยู่พี่น้อง เครื่องดำ สิประมาณ130บวกครับความสูงเพิ่น เปิดเท่าไหร่ครับแม่นางเขาแม่นางหน่อย
14,500ครับผม
14,500
ครับผมแต่ว่าคอขาขวามันอยากสิงหน่อยๆนะครับนิดเดียว
โอ้ คอขาขวาเนาะอ่ะนี่พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งคักๆเป็น
มันนิดเดียวครับ
ครับอ
ผู้คนบ่ตี
อกเป็นคอสิงจักหน่อยครับ มีตำหนิจักหน่อย นะข้างขวาข้างพุ่นครับพี่น้อง บอกพี่น้องไว้เนาะเดี๋ยวสิว่าบ่บอกกัน 14,500ครับ
14,500
มองเอาบ่ครับหรือต่อได้อยู่ตัวนี้
ก็ได้นิดหน้อยครับลดแน่หน่อยๆครับ
อ่ะคุยกันได้อยู่จักหน่อยเนาะครับเนาะ มีตัวเดียวบ่ครับมื้อนี้
ตัวนี้มันบ่คือหรอกครับมันอยากแหเป็นเนื้อไป
ครับ
เอาตัวเดียวเนี่ย
ตัวผู้เนาะทั้งนั้น
ครับผม
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
061
061
0800
0800
366
366
ไพบูลย์จากบึงโขงหลงขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะขอบคุณครับห้อยไปบุญครับพี่น้อง ของไผละห้อยคมนี่
ขายแล้วครับของเวียดของเวียด
ฮะโอ้ของเจ้าบ่พ่อสวัสดีครับผม ขายให้ไผละพ่อ
ขายเวียด
เอ้า มันเป็นแม่ลูกกันบ่
เป็นแม่ลูก
โอ้แม่ลูกเก่า เขาเจ้า ขายเท่าไหร่ละพ่อนี่
ขาย28,500ครับ
28,500ถือว่าได้ราคาดีบ่พ่อ
ก็ไข่เนี่ยจักหน่อยนั่นล่ะ
ไทยกว่าไทยกับไทยกันอยู่ <laughs> ได้ยินว่าสี่ถอบสามไผเขาก็ว่าอยู่ว่า
สี่ตัวเลย
โอ้สี่ตัวแล้ว เขาขึ้นรถแล้วบ่
ครับคู่นึง
โอ้นี่บ่อันนี้ก็แม่น ตัวเท่าไหร่แน่ละพ่อนี่
ขายใส่กันเลย36
30
36,000
36,000ถือตัวละ
9กับ16แล้วครับ
ตัวนี้20ตัวนั้น16อ่ะ ตัวนี้แม่นางเนาะแต่ว่าอ้วนครับตัวนั้นก็แม่แยกลูกแต่ว่าอ้วนคือกันตัวนั้นก็ได้แม่นางคือกันบ่เอาออกเล่เนาะพ่อเนาะตัวนั้นก็เจ้ามากุนอ้วน36,000
มีผู้ซื้อก็ยังไข่นะครับ
ครับ
เงามาบ่มีผู้ซื้อผู้ต่อมันบ่เป็นทาเด้
ครับ
นี่ไข่เนี่ยผู้ฟ้าอยู่
โอ้ไอเป็นคม ลูกตัวแม่เขาเจ้าก็เอา ลูกตัวแม่ลูกตัวผู้ตัวแม่เนาะ
แม่
ครับ เศร้าเขาได้ก่อนตัวนี้
28,500
28,500
ลูกได้ท้องป่ะครับ
นั่นลูก
โอ้มันมีลูกเลย ว่าลูกพี่แล้วเราไป
ครับ เอาขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับผม
เอาดีใจน้ำครับพ่อหมานๆครับมื้อนี้ อันไหนครับห้อย มันยังดึงแขน <laughs> ดึงแขนไปยัง ตื่นสวยจักหน่อย
สุลาบไปสุลาบ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
เนื้อ
บ้านเราครับถึงเนื้อ
ครับเคียงเนื้อบ้านเรา
ครับหาสาขาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
หาสาขา
สาขาใหญ่อยู่ หน้าอนามัยบ้านเรา
ครับ
เจ๊กุ๊กไก่ สาขาอีกสาขาหนึ่งอยู่ห้วยหินลาดตรงข้ามกับหลักกิโลใหญ่ สาขาที่สามอยู่บ้านหนองไผ่อยู่สี่แยกกลางบ้าน สาขาที่สี่พญาหนวดเมียหลายบ้านหนองบาก และสาขาที่ห้า ตรงข้ามกับเทคโนอยู่แยกไอ้อยู่ไอ้กงไม้ล่ม
ครับ
บ้านนอน
ครับ
ครับผมฝากในหาสาขาแต่ว่าติดต่อไปที่เบอร์
เบอร์
0902437662 เจ๊กุ๊กไก่นะ
ครับผม
ครับผมเป็นการเป็นงานฝากแน่เนี่ย
ครับ เขาส่งเริ่มต้นที่โลไหนก่อน
เริ่มต้นที่โลละ200
โล200ขึ้นไปครับผม
ที่มันโตเลย
อยากได้ตัวน้อยตัวใหญ่
มักตัวนี้ละราคานี้ตั้งแต่ราคา 4,000 บาทถึง 40,000
ครับ มาตัวน้อยตัวใหญ่
หลาย30-40 ตัว
ไปพี่น้องฝากครับ เขียงเนื้อทั้งบ้านเราครับพี่น้องหาสาขา มีทรงหอดมอง
ครับครับมีส่งบอบมีส่งบอบ
ครับ ส่ง
โตเลยครับห้วยเรียกอยู่30-40
ครับ
ตัวอยู่
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับห้อย แขกนุ้ยครับพี่น้อง ซื้อเพิ่น <laughs> ได้แนวมาฝากอีกแล้วครับนี่พี่น้อง เป็นเนื้อครับผม เอาฝากเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้เนื้อได้เขอกะโทรไปคุยกับเพิ่นครับผม มื้อนี้ก็มาพร้อมข่าวดีเนาะพี่น้อง เรื่องราคางัว แนวโน้มขึ้นแน่ๆ ครับพี่น้อง บอกไว้เลย ถ้าเวียดนามยังเข้ามาตลอดมาสม่ำเสมอจังซี่ จังใดก็จั้งบ่อยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าออเดอร์ความต้องการของเพิ่นบ่จำกัดครับพี่น้อง ขอเน้นอ้วนๆ ว่าซั่นเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นพี่น้องเฮาก็ <coughs> พยายามเลี้ยงพยายามขุนงัวให้อ้วนเด้อพี่น้องเด้อ สิได้ราคาดีครับพี่น้อง สอบถามกันไปก็ให้ราคาดีกว่าฮ้อยไทยอยู่ประมาณ 3-4 พันครับ สุดยอดครับพี่น้อง ข่าวดีข่าวดีพี่น้องเอ้ย เอาดีใจครับพี่น้อง ผมกับคนเลี้ยงงัวผู้หนึ่งแหละ สำหรับสนามกุดเรือคำมื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ